สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูไก่โค๊ะครับเป็นเมนูเฮงๆหลังวันตรุษจีนเลยนะครับหลังจากที่เราต้มไก่ไหว้เจ้าไหว้เจ้าที่หรือว่าแก้บนแล้วนะครับเราก็จะนำไก่ต้มเนี้ยมาทำเป็นไก่โค๊ะต่อนะครับเพราะว่าตัวไก่โค๊ะเนี่ยมันจะมีความกรอบนอกนุ่มในมีความหอมของน้ำซอสแล้วก็กระเทียมเจียวนะครับแล้วก็มีรสชาติหวานเค็มพอดีเป๊ะเลยนะครับทานเล่นๆก็ได้ทานกับข้าวก็สุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นไก่ต้มหลังจากที่เราไหว้เจ้าแล้วหนึ่งตัวน้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลกรัมครับต่อไปเป็นกระเทียมโขลกหยาบๆประมาณสามช้อนโต๊ะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาแล้วก็ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็นำไก่ต้มเนี่ยมาชำแหละเป็นชิ้นก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็จะนำมาหั่นให้เป็นชิ้นพอคำครับตัวไก่เนี่ยใครจะมาสับเป็นชิ้นเล็กๆแบบ daddy ก็ได้นะครับหรือว่าจะแกะเฉพาะเนื้ออย่างเดียวก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยครับแต่ส่วนตัว daddy เนี่ยจะชอบหั่นเป็นชิ้นนะครับเพราะว่ามันจะมีกระดูกให้เราแทะด้วยนะครับเวลาทานไปก็จะเพลินมากๆเลยครับ นี่นะครับพอเราชำแหละเป็นชิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำมาสับให้เป็นชิ้นพอคำครับ ทั้งเนื้อแล้วก็กระดูกรวมกันไปเลยนะครับ นอกจากไก่ต้มที่เราจะเอามาทำเป็นเมนูนี้แล้วนะครับตัวเป็ดต้มหมูต้มก็สามารถมาทำเป็นเมนูนี้ได้นะครับเราใช้สูตรเดียวกันได้เลยครับ พอเราหั่นไก่เป็นชิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำไปทอดครับ ขั้นแรก daddy จะนำกระเทียมไปเจียวก่อนนะครับตัวน้ำมันจะได้มีความหอมเวลาเรานำไปทอดไก่ครับ daddy จะใส่น้ำมันเยอะสักนิดนึงนะครับกะว่าให้พอท่วมเนื้อไก่นะครับ จากนั้นเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนครับพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวได้เลยครับ เสร็จแล้ว daddy เบาเป็นไฟกลางๆนะครับแล้วก็เจียวไปเรื่อยๆจนกระเทียมเหลืองกรอบแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันพักทิ้งไว้ก่อนครับขั้นตอนต่อไปเราก็นำไก่ลงมาทอดได้เลยครับ เวลาเราใส่ไก่ลงไปเราใช้ไฟอ่อนๆก่อนนะครับเพราะว่าตัวไก่เนี่ยมันมีน้ำค่อนข้างเยอะนะครับตัวน้ำมันเนี่ยอาจจะกระเด็นใส่เพื่อนๆได้ครับ จากนั้นเราก็เร่งเป็นไฟแรงเลยนะครับแล้วก็ทอดไปเรื่อยๆจนไก่เนี่ยเหลืองกรอบเลยครับ ระหว่างทอดเราก็หมั่นมาคนบ่อยๆนะครับตัวไก่จะได้สุกพร้อมๆกันครับ พอไก่เป็นสีเหลืองทองแบบนี้แล้วก็มีความกรอบนอกนุ่มในแล้วนะครับเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำไก่มาคั่วกับน้ำซอสแล้วก็กระเทียมนะครับ เราจะใช้กระทะเดิมเราเทน้ำมันออกก็ได้นะครับ หรือจะเปลี่ยนกระทะใหม่แบบนี้เลยก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็ตั้งไฟอ่อนๆนะครับ แล้วก็ราดซีอิ๊วขาวไปตามขอบของกระทะนะครับ ตัวซีอิ๊วขาวจะได้ส่งกลิ่นหอมครับ แล้วก็โรยผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลทรายครับ เสร็จแล้วเราก็คั่วส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็โรยกระเทียมเจียวลงไปครับ แล้วก็คลุกเคล้าต่ออีกสักเล็กน้อยนะครับ ให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็ปิดไฟตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูไก่โค๊ะครับ เป็นเมนูโชคดีเฮงๆรับวันตรุษจีนเลยนะครับ เรานำไก่ที่เราไหว้เจ้าไหว้เจ้าที่หรือว่าแก้บนเนี่ยมาทำเป็นเมนูนี้ต่อนะครับ ก็จะได้ความอร่อยเพิ่มขึ้นไปอีกแบบหนึ่งครับ ตัวไก่โค๊ะเนี่ยจะมีความกรอบนอกนุ่มในนะครับ แล้วก็มีความหอมของน้ำซอสแล้วก็กระเทียมเจียวด้วยนะครับ รสชาติจะออกเค็มๆ แล้วก็มีตัดหวานนิดๆนะครับ กลมกล่อมแล้วก็ลงตัวมากๆเลยครับ ทานเปล่าๆ ทานเล่นๆก็ได้นะครับ จะทานเป็นกับแกล้มก็ได้ หรือว่าจะทานกับข้าวต้มข้าวสวยนี่ก็สุดยอดเลยครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ลูกๆเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับ แล้วที่สำคัญทำครั้งหนึ่งก็ทานได้ทั้งครอบครัวเลยครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ หรือจะเป็นการส่งดาวส่งกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ